ขอไปด้วยครับ ผมหา minecraft 3.0 ไม่มี เฮ้ยไม่ใช่
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันมาเข้ามัน เอาที่ 2 จุด
เราถึงบ้านก็ เข้าโลกนี่13อยู่หน้าสุด
แล้ว5 อยู่5
ต่อเข้ายัง
มาครับมา
เข้า เอ้ยชอบ บ้านเราอยู่ไหนอะจ๊อบ
ต่อครับ
บ้านหาบ้านจะ ว่า ไปหาบ้านกันสิ
ว่าเราก็ ของนะ
ของที่ก็ยังอยู่อ่ะ ไม่มีแต่ว่าไม่มีอาหารเลย หลงบ้านใช่ไหมอ่ะ
ไม่หลงบ้านหาย เอ้ยฉันนึกว่าบ้านไปแล้วอ่ะ
เอา เรา
วายซอมบี้เกิดแล้ว เห็นเต็มเต็มตา
สร้างบ้านทะเลทรายไม่ใช่หรอ
ปิดม็อบ กูปิดม็อบ ขอบคุณ
เราต้องได้คนโอ้ย จะไม่พูด
สวยละ
ไหม
จะมีบ้านอยู่ไหมเนี่ย นี่จำได้ว่ามีบ้านอยู่นี้
ไม่ใช่
มันหายไป
บ้านเราจะอยู่ ใกล้ๆทะเลทรายอะต๊อบ
อุ้ยสัตว์ What the creeper and Enderman
เอ็นเอ็นเมดิเกอร์เหรอ
Enderman
มาเลยตะลุยต๊อบไม่ต้องสร้างบ้านเนาะ หาที่หลบภัยนี่แหละ เอาที่หลบไฟดีกว่าเพราะว่ามัน
Enderman ไหนหาฉันเจอไหม
ซอมบี้มันจะหาไม่เจอ ช่วยด้วย
โอ้ย creeper ข้างหลัง ใครตีกูวะ
เฮ้ยตอนต้นจะตายแล้ว
Creeper ตายกูตายมึงตาย
ต๊อบคาสเกลให้หน่อย
ได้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 เดี๋ยว creeper เนี่ย ตาย มาที่ skeleton ครับจะตายโอ้
จะฆ่าเต้นน่ะ
เราจะตายแล้วนะ
จะตายเธอเอาใครเลย
เย็ดเด้อ
โอ้ย
อุ้ย เราก็จะตายเหมือนกันแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยสไปเดอร์มันกัด
มันมา ครับ Enderman มาสนใจตรงไหนไหม
ก็
เอ้ย Enderman
ไก่
Enderman ไป
ไก่กระป๋อง มานี่มาเจ้าของน้อย ครับ
หืม
โอ้ยช่วยด้วยจะตาย ขอเพิ่มเลือดก่อนขอเพิ่มเลือดก่อน เอาครับ ใส่เกี๊ยวด้วยมันเจียวเกี๊ยวด้วย
กินกินกิน
อุตส่าห์เปิดขีดเดียวเนี่ย
ก็รีเลือดเรารีเลือดกัน
รีเลือดรีเลือด
เงาวะยัง
ไปไหน ต๊อบมี shovel ไหม
มี เวลไม้ ใครทำบ้านเราใหม่
ไม่รู้
สงสัยเราจะสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ สร้างเซิร์ฟใหม่เลยเติ้ล
ต๊อบต้องเอาศพนี้
ไม่เขียนชื่อเซิร์ฟนี้
เฮ้ย ไม่เอา
ก็ปิดแล้ว
รีเลือด
DAJO
ดีเจสตอ
ครับเอาปิด เอาปิด
โอ้ยต้องไม่ชอบปลา
อย่างนี้แหละ เข้ามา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  ผมจะเข้าเซิร์ฟตัวเอง ไอ้ มาเซิร์ฟใครโอ้ย สวย
โอ้ย
โดดโดด มาแล้ว
ดีเจต๊อบ ต๊อบเข้าเซิร์ฟตัวเองเหรอ เข้าเซิร์ฟตัวเองนะไม่เกี่ยว ตั้งชื่อว่าดีเจ เอ๊ะ ต๊อบอยู่ที่ไหน ต๊อบมายัง
ครับมานะครับ
เก็บแกโอ้โห
วันนี้เราเป็น
แกอยู่นู้นหนึ่งที
สตีฟ
ติดโหลดเจอไอ้
สวัสดีสตีฟสวัสดีสตีฟ ตอบชื่ออเล็กนะครับ มาเริ่มชีวิตรอดใหม่ 15 นาทีผมก็ต้อง
ไปทำไมเหมือนกัน ก็สร้างไว้กันนะ
คลิปออกแล้วนะครับ เอ้ยแล้วไม้ข้าหายไปหนึ่งท่อน ระวังไม้หล่นนะครับ
ไม่เอา หาสร้างมาได้เสียงนี้เดี๋ยวจะป่าได้
คนเฝ้านะ
ถ้าเกิดต้นเฝ้าอยู่ในบ้านแต่ก็ต้องเฝ้าด้วย เพราะไม่อยากให้เด็กมันอยู่บน ถ้าเกิดมีคนมาเล่นด้วยก็ต้องเฝ้าอยู่
แป๊บนึงครับ ข้างบนมีปัญหาป้า อ้าว บึงหนองน้ำ
จะเป็นหนองน้ำ หนองน้ำต้องคำสาป
หมด E1 นะครับ หน้า เล่นออนไลน์นะครับ นี่ อาซิจะทำแล้วกัน
เราเต้นชอบเซิร์ฟที่มันมีอาวุธอะ
เราชอบที่มันเอาชีวิตรอด เฮ้ย ใครยะครับชื่อเพจวะ ทุย กระต๊อบน้อยๆอยู่นะครับ
ตอบครับพี่จะเสร็จไปเลย
เข้ามาแล้ว ทางออก ทางเข้า ทางออก
เอา
อย่างนี้
กล่องขาทำไมมีสองกล่องขาป้า เอาเป็นตอบสร้างพื้นก่อนดีไหม จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
ยังต้องสร้างไอ้พวกบ้านก่อน
จะต้องหาไม้
ให้ผมครับแล้ว
ต้องหาบ้าน ต๊อบมี เอา
9 นาทีแล้วครับ ไม่กี่นาทีผมก็ออก สร้างบ้านหลังเล็กยังไม่เสร็จ เขียนไว้อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดมอสก่อนแป๊บเดียว เพื่อความปลอดภัย โห ไม้ไม่ค่อยมีเลย เฮ้ย
ก็วางถอยที่โอ้ยโทษ
เดี๋ยวมันจะขับ ได้ยังไง
นี่ครับ คือ ไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
เติ้ลซีซีอันของต๊อบ
เราสร้างบ้านให้มันสูงๆหน่อย
เฮ้ย
สร้างบ้านให้มันสูงๆหน่อย
เอาประตูแล้วเติ้ลเอาปุ่มเลยทำปุ่ม
เติมทำปุ่มนอกแล้ว
ทำ
เติมทุกที่นั่นแหละ พื้นพอไหมอะ ต๊อบต้องทุบพี่เพจออกก่อน
ทำไม
แล้วก็วางนี้ไว้ เพราะว่าจะทำเป็นประตูแทน ก็ทำอย่างนี้
เอา ไม้ผมจะหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแมวอะไรเลย วัว วัวเก็บดอกไม้กันนะ ไม่ต้องไม้ มันครับได้เลย อะไร
ต๊อบทำบ้านทำร่องๆสูงๆหน่อยมันจะได้กระโดดได้
ต้องเพิ่ม
โอ้โห
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกับบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จวันนี้สวัสดีครับ